ไปธุระปะปังเก๋ว่าเขาดังทุกท่านเลยที่เปิดดวงตาไว้ให้ครับ
But it's valid through September.
อย่า ผมก็ใส่หมวกดีกว่านะ มันก็กันร้อนได้ด้วยครับผม กันร้อนได้ด้วย ก่อนมีคุณรุ่งอรุณมีออนนี่แฟนเพจ คุณสุรภาอร่อยที่สุดใช่เลยไข่เจียวอร่อยที่สุด กินยังไงก็ไม่ นี่ครับ ตัวเขาเป็นอย่างนั้นนั่นนะฮะ โอ้สวัสดีครับ เลยเนาะสบายคือ กลางวันมันเยอะ คือคนเรามันนอนกลางวันได้อย่างผมก็นอนกลางวันก็นอนสบาย อย่างว่านะก็คือผมก็คิดนะ คิดในใจนะถ้าเราซื้อไปจากไทยนะถ้าเราถือมานี่เขาจะมองยังไง คือไปนะครับ <laughs> ฟังผมเองแต่ว่าจำรหัสไม่ได้นะครับ ก็จะลอง ได้นอนช่วงเที่ยงคืนอ่ะอากาศเขาก็เรียกว่าอะไรอะ โกรทฮอร์โมนอ่ะมันก็หลั่งอะไรเงี้ย
How many times have you ever used that card?
Rarely.
Have you ever used it once?
Never. Never. โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะไปธุระนะครับเพื่อนๆ จะไปธุระนะครับ Toby go inside. Create create คือนั่นคือความวัตถุประสงค์หลักของผมนะ จะทำให้มันผ่านให้หมดก่อนอะไรเงี้ย แต่บังเอิญบางช่วงนี้มันมาเจอช่วงที่ว่ามันยาก อายุ54นี่ก็ มันแก่เกินนะครับผม ถ้าพูดถึงสีผมสีอะไรแล้วนะ ก็แก่เกิน นี่นะครับทุกคน นั่ง พักผ่อนตรงนี้มันจะเย็นนิดนึงนะ จะเย็นครับผม เดิมค่ะ ใช่เลยครับผมก็ ผู้หญิงเขาก็ต้องขาวอยู่แล้ว แอนยังพอนะเขาบอกว่า ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ Are they open? Yeah, they open. They open today.
Yeah, they're getting open. They're opening.
อือฮึ
They're getting ready.
อายุ54นี่ก็มันแก่เกินนะครับผม ถ้าพูดถึงสีผมสีอะไรแล้วนะ ก็แก่เกิน ผมสวัสดีครับทุกคน ยินดีที่ได้รู้จักครับบองยายแอนนะครับผม จะทักทายพี่อรุณแน่ๆเลยครับผม โอเคครับผมถ่าย <laughs> ผมก็ลองดูนะครับผม แต่ชอบครับผมชอบความเขียวครับผม พี่ลุงอยู่จังหวัดไหนคะสำเนียง <laughs> แต่เราจะฟังสำเนียงกันออกนะ คือผมจะฟังสำเนียงออกนะ สำเนียงทางบ้าน ก็คือที่นี่เขาจะมีแบบว่า แต่เมืองไทยก็มีหรือยังครับทุกคน
You could jump out and do yours right now.
Really?
Right here.
อย่างคุณเอ๋พูดอ่ะ ผิวผมจะออกขาวๆหน่อยอะไรเงี้ย แต่พอหน้าร้อนอ่ะ มันเป็นอย่างนี้เลยครับผม เสื้อผ้าเอาพอ คุณสุภาบอกสุราษฎร์ธานีเหมือนกันจ้า เย่เย่เย่ มีหลายคนเลยอยู่สุราษฎร์ธานีนะครับผม ของพี่เขาบอกว่าเกรด A ใช่ไหมคะ เรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมนี่ถ้าที่ไทยนี่มันก็
Pretty much amount.
Yeah, that's from Lindsay.
$10,000. Well, I know.
Yeah.
It's your money.
ก็ไลฟ์มาเกี่ยวก้อยกันได้นะครับ คุณพัทิพนา คุณสารามณีนัทโลสวัสดีครับ คุณซาร่าเป็นยังไงบ้าง คุณซาร่า เย้ ที่ไทยก็ฝนตกมีเขียวไม่ได้ตัดหญ้านะก็เขียวเลยครับ ที่ไทยฝนจะตกดีกว่าเมืองนอกนะ แต่ที่เมืองนอกอะมันผ่านมาบ้านพี่เฉินนี่ไง <laughs> เขาสงสัยเขาจะให้เป็นล็อตครับผม
Mama Nina Nuna.
ก็ มันจะมีความ สดชื่นอยู่บ้างอะไรเงี้ย เย็นนะครับผม มาส่งพลังกำลังใจลุงเฉินค่ะขอบคุณมากครับผม คุณรุ่งอรุณมาแล้วคุณรุ่งอรุณ นี่ครับ ตัวเข้าไปเนี่ยนั่นนั่นฮะ โอ้สวัสดีครับ
Ding dong.
มีคนแกล้งผมนะครับ <laughs> ขอบคุณครับผมเอ๋เปิดตาไว้ให้สวดนะครับ
Bing bong bing. Hoggy dong.
มาเกี่ยวก้อยกันได้นะครับคุณพัทิพนา คุณสารามณีนัทโลสวัสดีครับ คุณซาร่าเป็นยังไงบ้างคุณซาร่า
Mama Nina Nuna.
ก็ มันจะมีความ สดชื่นอยู่บ้างอะไรเงี้ย
Let's see, they're open till 5 p.m. on the drive through.
ที่สัญญาณครับผม สัญญาณตรงนี้ก็ใช้ Wi-Fi นิดหน่อยครับผม ขอบคุณมากครับที่ ผมก็จะไปถอนด้วยนะ ถอนจังสีมันต้องถอนถอนถอน โอเคครับกระทอกโอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีคุณอันนี่ สวัสดีคุณ เสื้อผ้า อาพรตาเย็นนะครับผม มาส่งพลังกำลังใจลุงเฉินค่ะ ขอบคุณมากครับผม คุณรุ่งอรุณมาแล้ว คุณรุ่งอรุณ ร้อนแบบ ไม่เหนอะหนะ ร้อนแบบไม่เหนอะหนะครับผม ใส่ต้องไปเข้าไปข้างใน ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ 100
Oh.
<laughs>
How much is in it?
I guess pretty much amount ที่ครับทุกคน
Yeah. All right. I need to get that in fives, please.
Okay.
Okay.
ผมสวัสดีครับทุกคน ยินดีที่ได้รู้จักครับบองยายแอนนะครับผม จะทักทายพี่อรุณแน่ๆเลยครับผมคนออนนี่ก็สวัสดีคุณเสื้อผ้าครับ สวัสดีกันเกี่ยวก้อยกันนะครับผม ก็จะมีเสื้อผ้าอาพอ drive thru นะผมก็เกรงใจนะ <laughs> บางทีกดไม่ถูกนะตอนแรกๆนะผมก็งงๆนะครับผม แล้วรถมาจอดข้างหลังเราอะไรอย่างจ้าพี่ต้องไปจ้าโอ้โอเคจ้าขอบคุณครับ ดีที่ได้รู้จักทุกท่านนะครับบายบายจุงกะจุงกะ ครับผมขอบคุณครับ พี่รุ่งละพี่รุ่งของเรานะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะครับ เย็นวันศุกร์ครับทุกคน ก็หลายคนเขาก็จะมาพักผ่อนไปด้วยไปด้วย <laughs> ไปถอนตังค์ให้ทิปครับ ไม่มีตังค์ให้ทิปเขาทิปเด็กครับ ผิวสีแบบประมาณผมเนี่ย ก็เลยได้ผมก็ได้พ่อเอผิว คนสุรินทร์เหมือนกันค่ะสุราษฎร์ธานี <laughs> ของพี่เขาบอกว่าเกรด A ใช่ไหมคะ เรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมนี่ถ้าที่ไทยนี่มันก็ เนี่ย ชอบค่ะตัง Good boy Toby will right back เข้าใจนะครับคนทำงานนะ ถ้าผมทำงานอ่ะผมก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว คือผมก็กะว่าจะไลฟ์ให้มันปลอดภัยอยู่นะครับผม ก็มาไลฟ์สะสมเวลาครับ ทักตะโอ้คุณจรูนตื่นเร็วมากๆเลยนะเนี่ย ทำงานรอบดึกหรือเปล่าครับ